ปลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนตรงแต่งและเป็นต้องสูบชีพต้องชีวิต ให้สู้ให้พังงาดงาม อยากยืนบนโลกให้สุดแรง
สวัสดีครับ ผมฝ้ายเรเก้บนสวนฮะวันนี้ผมเนี่ยมีคำถามจะมาถามพวกเด็กๆวัยรุ่นวัยทองวัยเฒ่าอะไรก็แล้วแต่นะผมก็จะถามเขาว่าเวลาพี่ไปเที่ยวเนี่ยทุกคนเนี่ยต้องไปแบบแต่งตัวอย่างเท่อยู่แล้ว เวลาไปตอนแรกๆเนี่ยแต่เวลากลับเนี่ยผมอยากรู้ว่าเขาจะกลับยังไง กลับอย่างหิวอย่างโหยหรือว่าจะคานกลับอะไรกลับ ก็แล้วแต่ผมอยากรู้ว่าเขาจะกลับไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สภาพตอนไปเนี่ยพี่แบบธรรมดาชิวๆใช่ไหมแล้วสภาพตอนกลับเป็นไงฮะ
หลับเลย
หลับอย่างเดียวเลย
ครับผม
ไปอย่างเท่เลยแต่งตัวดูดีไหม
ดูดีครับ ยิ่งกว่าหงส์เลยครับ
เวลากลับ
กลับเหมือน
<laughs> กลับเหมือนเลย ตอนแรกเราไปหงส์แล้วเวลากลับเราไปกลับแบบไหนฮะ
ไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลย <laughs> เวลาไปเนี่ยเราแบบไปอย่างเท่อย่างมาดอย่างแมนไปอย่างหงส์เลยใช่ไหมฮะ
ครับ ไปหงส์กับ
พี่กลับอย่างอีกแล้วพี่ต้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ย
โอ้ย
พี่กินเหล้าป่ะ
กินครับตามเวลาปาร์ตี้หรือวันเกิดเพื่อนครับผม
อ๋อ
เดี๋ยวพูดไม่ค่อยถนัด พอดีพี่อมลูกอมอยู่ ไป ฝากอย่ากินหมดนะ
พูดไม่ถนัดพี่ พูดไม่ถนัด เวลาพี่ไปเนี่ยพี่ไปอย่างหงส์เลยป่ะ
ไปอย่างหงส์เลยครับ แต่กลับยัง
กลับอย่าง
อ้วกนอนอยู่ข้างถนน
โอเคพี่วันนี้ขอบคุณมากครับ เวลาพี่ไปเนี่ยไปยังหงส์เลยไหมไปเที่ยวเนี่ยไปยังหงส์แล้วแบบสวยเลิศเชิดอะไรอย่างงี้ได้ป่ะ
ก็ต้องไปยังหงสิคะ
แล้วเวลากลับนะฮะกลับยังอีกแล้ว แล้วพี่นะฮะไปยังหงส์กลับอย่างไรฮะ
หิ้วปีกกลับหิ้วปีกกลับหิ้วปีกกลับ
หิ้วปีกกลับเลยไปยังหงส์กลับอย่างไรครับ
กลับยังดีกว่า
กลับอย่างอีกแล้ว เวลาพี่ไปเที่ยวเนี่ยพี่แต่งตัวอย่างหงส์เลยไหมแบบ
ผมดีกว่าครับ
ไปอย่างนี้เหรอ
ครับผม
แล้วกลับอ่ะ
กลับอย่างโหยครับ
กลับอย่างโหย
ครับผม
กลับโหยคือหิวเนี่ยเหรอ
หิวครับหิว
ชอบกินเหล้าเมาป่ะ
เมาสิคะ
กินเหล้าอะไรคะ
หงทองค่ะ
ยอ ดูจากพี่แต่งตัวน่าจะมาอย่างหงเลยใช่ไหมครับวันนี้
ใช่ค่ะมาอย่างหงค่ะ
แล้วจะกลับยังไงฮะ
กลับอย่างหงสิคะ
โอ้ย
จะล้มจะลุกจะแหลกจะเลวจะคืนจะขมต้องอึดต้องทน
สำหรับ วันนี้นะฮะที่ผมไปตะเวนไปถามคำถามว่า ไปอย่างหงเนี่ยกลับอย่างอะไร ทุกคนก็กลับอย่าง หิ้วปีกกลับบ้างขึ้นรถแท็กซี่แฟนมารับ <laughs> มั่วตัวไปหมดแต่วันนี้กลับอย่าง จะเยอะกว่านะฮะ <laughs> ผมก็ฝากถึงทุกคนนะฮะว่าไม่ต้องกินเหล้าเยอะฮะกินแค่พอประมาณนะไปเที่ยวก็คือสนุกสนานพอประมาณนะอีกอย่างหนึ่งเมาอย่าขับนะฮะผมสุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากฝากถึงเราสาวกหงทองนะฮะอย่าลืมไปร่วมคอนเสิร์ตปาร์ตี้สุดเหวี่ยงนะฮะที่ตลาดสวนรถไฟศรีนครินทร์วันที่ 21 พฤศจิกายนนี้นะครับ 2557 ทุกคนจะได้พบกับพี่ดาเนฟินนะครับ พี่ๆวงพาราดอกแล้วก็พี่ๆวงบูดาเบสนะฮะและยังมีกิจกรรมให้ทุกคนเข้าร่วมอีกมากมายนะครับหรือจะเข้าไปดูความเกรียนได้ที่ Facebook search คำว่ามันละหงนะฮะนี่เลยตามนี้เลยนะฮะ มันละหงพิมพ์ภาษาไทยเลยนะฮะและไปดูความเกรียนกันที่นั่นสำหรับวันนี้นะครับผมฝ้ายเรเก้บ้านสวนก็ต้องขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ โอกาสหน้าพบเจอกันใหม่สวัสดีนะครับ ไปละ
ลุกปั่นมันให้สู้ อย่าอ่อนล้า อย่าเหี่ยวจนต้องแต่งและเป็นต้อง